สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามองว่า SET Index ของเราน่าจะเริ่มอ่อนกำลังลงนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านใกล้ๆกับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ประกอบกับวันนี้เนี่ยบรรยากาศการลงทุนของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างอิงทางด้านลงนะคะ ปรับตัวลดลงกันนะคะ ก็คิดว่าวันนี้ SET Index ของเราน่าจะแกว่งตัวอิงทางลงเป็นหลักนะคะ ในกรอบ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งห้าเก้าห้า จุดนะคะ ประเด็นที่ทำให้ตลาดหุ้นข้างนอกเนี่ยปรับตัวลงโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเทขายหุ้นในกลุ่มเทคเป็นหลักนะคะ สำหรับ NASDAQ เมื่อวานที่ที่ร่วงหล่นลงไปถึง สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ หุ้นกลุ่มเทคชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Apple Facebook นะคะ Amazon นะคะ Netflix เอ่อ Alphabet แล้วก็ตัวจี๊ดเลยก็คือ Tesla นะคะ ปรับตัวลงแรงกันทั่วหน้านะคะ ก็ถือว่าส่ง sentiment ในเชิงลบมาถึงบรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ก็น่าจะเปิดในทางลงกันนะคะ ส่วนปัจจัยที่แวดล้อมจริงๆจะมองว่ายังไม่ได้มีอะไรใหม่ สิ่งที่ต้องระวังยังคงต้องระวังนะคะ สิ่งที่ไม่แน่นอนก็ยังคงมีความไม่แน่นอนในเรื่องของเอ่อตัวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศของเรายังคงต้องตามต่อต่อเนื่องนะคะ เมื่อวานนี้มีข่าวล่าสุดเรื่องของสายพันธุ์อินเดียที่เข้ามานะคะ ในประเทศไทยก็โชคดีที่ยังอยู่ในสถานกักกันของทางภาครัฐนะคะ เป็นผู้เดินทางที่มาจากปากีสถานนะคะ แต่ว่า ก็คงต้องตามต่อนะคะ สำหรับ บุคคลกลุ่มอื่นๆที่เข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วที่ยังไม่ได้แสดงอาการมีหรือเปล่า เพราะว่าตัวในสายพันธุ์ของตัวอินเดียเนี่ยทาง ดับเบิลยู เอช โอ ออกมายอมรับนะคะว่า เป็นตัวสายการกลายพันธุ์ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงด้านต่อด้านสุขภาพในระดับโลกเลยทีเดียว เพราะเป็นการกลายพันธุ์ สาม จุดนะคะ เป็น Triple Mutant นะคะ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วกว่า Original Virus ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะหลบเลี่ยงการป้องกันที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่ยังคงต้องตามต่อนะคะ เป็นผลให้ทางกระทรวงต่างประเทศนะคะ ของไทยเราเองเนี่ยมีคำสั่งออกไปยังสถานเอกอัครราชทูตแล้วก็สถานกงสุลใหญ่นะคะ ให้ระงับการออก Certificate of Entry นะคะ สำหรับชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาในไทยที่เป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในปากีสถานบังคลาเทศและก็เนปาลตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้มีการออกเรื่องการระงับสำหรับกลุ่มคนอินเดียแล้วนะคะ ที่ที่เดินทางจากประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก concern หนึ่งที่ค่อนข้างเป็น concern ยักษ์เลยนะคะ ว่าต้องลุ้นไม่ให้มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ในปัจจุบันที่ยังมีผู้ยอดผู้ติดเชื้อจำนวนมากและผู้เสียชีวิตจำนวนมากอยู่ ก็คงต้องรอความหวังในเดือนหน้าในเรื่องของการกระจายวัคซีนนะคะส่วน ประเด็นช่วยเหลือนะคะจากสถานการณ์โควิดนะคะวันนี้ครม.ก็จะมีการพิจารณาเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งตรงนี้เรามองว่าตลาดรับข่าวไปในระดับหนึ่งแล้วเพราะก่อนหน้าหน้านี้เนี่ยมีการโยนหินออกมามีเรื่องของรายละเอียดของตัวมาตรการออกมาพอสมควรแล้วนะคะคิดว่าตลาดน่าจะรับข่าวไปวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเข้าครม.เพื่อผ่านตัววงเงินออกมา สี่แสนล้านบาทนะคะก็คิดว่าตลาดรับไประดับหนึ่งแล้วส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เรามองว่าน่าติดตามต่อก็คือการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะในระยะสั้นเรายังมองว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะคะถึงแม้ว่า เมื่อวานนี้เนี่ยจะมีข่าวในเรื่องของตัว Cyber Attack นะคะเป็น Ransomware ที่เกิดขึ้นนะคะในบริษัทของสหรัฐก็คือตัว Colonial Pipeline นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่มีเรื่องมีท่อส่งน้ำมันระยะทางยาวถึงห้า ห้าพันห้าร้อย ไมล์นะคะต้องปิดทำการไปจากเรื่องของ ransomware ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะแต่ว่าตัวบริษัทเองบอกว่าจะสามารถกลับมาดำเนินการได้ตามปกติได้ภายในสุดสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้น pressure ที่มีต่อราคาน้ำมันในระยะสั้นก็อาจจะลดทอนลงไปในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้คงต้องตามต่อในประเด็นที่ยาวขึ้นนะคะอย่างเช่นเรื่องของ การเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านที่เริ่มหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะก็คงต้องติดตามใกล้ชิดคือถ้าเจรจากันลงตัวเนี่ยการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะซึ่ง ก็จะสามารถทำให้อิหร่านเนี่ยมีการส่งออกน้ำมันในตลาดได้อีกรอบหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ supply ที่มีเข้ามาเพิ่มเติมอาจจะกดดันในเรื่องของราคาน้ำมันได้ตรงนี้ก็ต้องตามดูกันต่อนะคะยังมีความไม่แน่นอนแต่ว่า สำหรับตัว SET Index ที่เรามองว่าขึ้นมาใกล้ๆแถว หนึ่งพันหกร้อย มี profit taking ลงมาอาจจะมีย่อตัวลงมาบ้างในวันนี้นะคะก็ต้องรอลุ้นว่าการย่อตัวไม่ให้แรงมากนักนะคะ ธีมเด่นการลงทุนหรือว่ากลยุทธ์ช่วงนี้ยังคงเน้นในเรื่องของ earning นะคะที่เรามอง outlook ที่ค่อนข้างดีคาดการณ์ หนึ่ง คิว ดี outlook ข้างหน้ายังดีด้วยนะคะวันนี้เราเลือกมาสองตัวเป็น pick of the day นะคะ ตัวแรกเลยเป็น พี ที จี นะคะคาดการณ์ว่า หนึ่ง คิว หกสี่ นี้กำไรจะโตถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ จากปริมาณการขายน้ำมันที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากการขยายสถานีบริการเพิ่มนะคะแล้วก็ยังได้ผลบวกจากค่าการตลาดที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะในขณะที่กลุ่มธุรกิจอีกส่วนหนึ่งที่เป็น non oil นะคะก็ดำเนินงานได้ค่อนข้างดีนะคะบริษัทร่วมที่ถือหุ้นอยู่นะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ พี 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 Green Complex นะคะก็ยังมีศักยภาพในการเติบโตจากการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็ในส่วนของแนวโน้มราคาน้ำมันปาล์มก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงนะก็น่าจะเข้ามาช่วยหนุนกำไรให้เพิ่มขึ้น year on year ได้นะคะก็ถือว่า หนึ่ง คิว ดี แล้วก็เอาลุกข้างหน้ายังคงมี potential ที่ค่อนข้างดีสำหรับ พี ที จี นะคะตัวที่สองเป็น บี เจ ซี นะคะก็มอง earning เหมือนกันนะคะว่าเข้ามาใน หนึ่ง คิว น่าจะยังคงโตได้ year on year นะคะถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมามีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามานะคะแต่กำไรก็น่าจะยังคาดว่าน่าจะโตต่อเนื่องได้นะคะเพราะว่าถ้าเทียบรอบปีนี้กับรอบระลอกที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มีการล็อกล็อกดาวน์เหมือนเช่นที่เกิดขึ้นในปีก่อนนะคะก็น่าจะยังคงเห็น growth หรือว่าการเติบโตได้ดีนะคะแถม ยังน่าจะได้ประโยชน์จากตัวมาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่ายของภาครัฐนะคะที่ต้องมีออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไว้วันนี้มีเรื่องของการเข้าครม.นะคะล็อตใหม่นะคะวงเงิน สี่แสน ล้านบาทนะคะก็น่าจะเข้ามาช่วยกระตุ้นในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเพราะฉะนั้น มองค่อนข้างโอเคสำหรับตัวรับมาตรการด้วยสำหรับ บี เจ ซี นะคะรวมไปถึงการเติบโตของกลุ่มธุรกิจอื่นๆของ บี เจ ซี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะอุปโภคบริโภคเครื่องมือการแพทย์แล้วก็ตัว Modern Trade นะคะก็ยังมีเอ่อ potential หรือ outlook ที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เรามองแนวโน้มใน สอง คิว เนี่ยก็ฝากความหวังไว้ค่อนข้างเยอะกับการเร่งฉีดวัคซีนนะคะก็คาดว่าน่าถ้าเร่งฉีดได้ตามเป้าหมายจริงๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นการเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องมาตรการกระตุ้นการบริโภคต่อเนื่องที่จะมีจากภาครัฐน่าจะมองเอาลุกทั้งปีของปี หกสี่ ของ บี เจ ซี เนี่ยน่าจะไปได้ด้วยดีนะคะเราก็ยังคงชอบอยู่สองตัวนี้นะคะ พี ที เอ่อ พี ที จี แล้วก็ บี เจ ซี สำหรับ Pick of the Day วันนี้แล้วก็ Technical Pick นะคะก็จะเป็น บี พี พี นะคะ ปตท.แล้วก็ เอส ที พี ไอ ค่ะ
ต่อนะครับในตัวบ้านปูนะครับ เมื่อวานก็มีประกาศประกาศผลประกอบการนะครับออกมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านนะครับ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสหนึ่งปีก่อนนะครับก็ถ้าดู net profit ก็จะลดลงนะครับแต่ใน profit นี่มีรายการพิเศษที่เป็นอัตราแลกเปลี่ยน ปรากฏว่าอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย ใน quarter หนึ่งปีก่อนมี เอฟ เอ็กซ์ กำไรนะครับหรือว่ากำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนมากกว่านะครับไตรมาสนี้ถ้าถอดอันนี้ออกไปเนี่ยเราก็จะดูในเทอมของกำไรปกติผลการดำเนินงานปกติเนี่ยปรากฏว่าจากขาดทุนปกตินะครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ยกลับมาเป็นกำไร เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านคือพูดง่ายๆผลการดำเนินงานจริงๆเนี่ยกลับมาเป็นกำไรแล้วนะครับธุรกิจถ่านหินนะครับก็ผิดหวังเล็กน้อย นะครับเพราะว่า อี บิท เนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยราคาถ่านหินขึ้นนะครับแต่ว่าปริมาณขายลดลงเพราะการผลิตที่ออสเตรเลียเนี่ยลดลงจากปัญหาทางธรณีวิทยานะครับของเหมืองนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการขุดอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ ปริมาณขายของออสเตรเลียเนี่ยลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของการขายที่โดดเด่นที่อินโดนีเซียก็ช่วยให้ธุรกิจถ่านหินนั้นดีขึ้นธุรกิจไฟฟ้าหดลงนะครับจากต้นทุนเชื้อเพลิงถ่านหินเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามีส่วนช่วยจากธุรกิจก๊าซนะครับซึ่งธุรกิจก๊าซเนี่ยปีที่แล้วเขาไปซื้อ เหมืองใหม่มาแหล่งใหม่มานะครับ เข้ามาทำให้มีปริมาณขายเพิ่มขึ้นมากก็พลิกจากขาดทุนนะครับสี่ร้อย อี บิท เนี่ยพลิกจากติดลบสี่เก้าหกนะครับเป็นกำไร สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับจากธุรกิจก๊าซอันนี้นะครับทำให้กำไรโดยรวมกำไรปกติโดยรวมกลับมาเป็น บวกนะครับมองว่าการดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตามที่ตลาดคาดหมายนะครับยังมองแนวโน้มยังดีต่อนะครับเพราะว่าดูจากต้น คิว สอง ราคาถ่านหินก็ยังฟื้นตัวต่อเนื่องเช่นเดียวกับราคาก๊าซนะครับแล้วก็ปัญหาการผลิตไม่น่าจะมีนะครับใน คิว สอง นะครับราคาก๊าซก็ยังดีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพร้อมกับกำลังการผลิตไฟฟ้าใหม่ที่จะเข้ามานะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐาน สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ Price per อิงตาม Price per book ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด เท่าครับ
ค่ะก็เมื่อวานประกาศงบนะคะไทยยูเนียนนะคะต้องบอกว่ากำไรเนี่ยออกมาดีกว่าที่ทางฝ่ายแล้วก็ตลาดคาดไว้นะคะออกคือแถวทำกันแถวแถวพันสามบวกลบนะคะ เอ่อกำไรที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ยหลักๆเนี่ยต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยมาจาก operation นะคะ margin เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ยอดขาย dollar term เนี่ยเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ year on year นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า ล้านเหรียญนะคะโดยตัวที่เป็นเอ่อดีขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของกลุ่มอาหารทะเลแช่แข็งนะคะพวกกุ้งพวกอะไรเงี้ยดีขึ้นนะคะเนื่องจากว่าการกลับมาเปิดร้านอาหารได้อีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งในไทยแล้วก็ในอเมริกาในอเมริกาแล้วก็รวมถึงทั่วโลกนะคะ อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยดีขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องจากในโควิดที่เกิดขึ้นเองเนี่ยก็ทำให้คนมาเลี้ยงสัตว์มากขึ้นนะคะ ส่วนอาหารแปรรูปเนี่ยก็คือในเรื่องของทูน่ากระป๋องเนี่ยต้องบอกว่าลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะหลักๆเนี่ยก็มาจากในเรื่องของมีผลในเรื่องของเรื่องตู้คอนเทนเนอร์ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของในปีที่แล้วเองเนี่ยเมื่อเนื่องจากเป็นโควิดรอบแรกก็ทำให้คนสต็อกออก ของไปค่อนข้างมากนะคะทำให้ปีนี้เนี่ยตัวยอดขายในส่วนนี้ก็ลดลงนะคะ Margin อย่างที่บอกว่าดีกว่าที่คาดไว้นะคะแม้ว่าใน quarter หนึ่งของปีนี้บาทจะแข็งค่าขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะคะเอ่อ margin เนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมๆเนี่ยก็ดีทั้งในส่วนของตัวเอ่อตัวอาหารทะเลแช่แข็งก็ดีขึ้นทุกอาหารแปรรูปเองก็ดีขึ้นและโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงเองนะคะ เอ่อในส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื่องเนื่องส่วนหนึ่งก็มาจากในเรื่องของค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นราว สองร้อยถึงสามร้อย เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทเข้ามานะคะส่วนแบ่งการการดำเนินงานของบริษัทร่วมในไตรมาสนี้เนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณ สามสิบสอง ล้านนะคะแต่ใน สามสิบสอง ล้านเนี่ยต้องบอกว่ามีรายการพิเศษอยู่เกิดขึ้นนะคะก็คือลบอยู่ สามร้อยเจ็ด ล้านนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนในการตามมาตรฐานบัญชีเนี่ยก็มีการในเรื่องของการปรับปรุงสัญญาเช่าของตัว อาร์ แอล เข้ามานะคะ เอ่ออยู่ที่ประมาณสักสามร้อยเจ็ดล้านอย่างที่บอกนะคะแต่หากมาดูเฉพาะการดำเนินงานปกติเนี่ย Red Lobster เนี่ยมีเอ่อเป็นบวกอยู่ แปดสิบเอ็ด ล้านนะคะขณะที่ Avanti นะคะการดำเนินงาน เอ่อในอินเดียเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ quarter นี้มีรายการพิเศษนะคะก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะแล้วก็มีการปรับมูลค่ายุติธรรมเงินลงทุนในรัสเซีย เจ็ดสิบสาม ล้านเข้ามานะคะ ต้องบอกว่ากำไรที่ออกมาดีกว่าคาดนะคะทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะมีการปรับในเรื่องของประมาณการขึ้นนะคะทางฝ่ายยังชอบ ที ยู นะคะราคาหุ้นก็ต้องบอกว่ายังไม่แพงนะคะแล้วก็มียังมีส่วนเพิ่มต่อประมาณการนะคะราคาพื้นฐาน ยี่สิบ บาทนะคะคงคำแนะนำซื้อนะคะ
ค่ะสำหรับตัว บี ดี เอ็ม เอส นะคะ ก็เมื่อคืนประกาศงบไตรมาสหนึ่งนะคะ ต่ำกว่าคาดนะคะ จากตัวรายได้แล้วก็ Margin ที่ลดลงมากกว่าคาดนะคะ โดยตัวรายได้นะคะ ปรับตัวลดลง สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ลดลงจากไตรมาสสี่ประมาณ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆก็มาจากข้อจำกัดด้านการเดินทางระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งส่งผลให้ลูกค้าต่างชาติชะลอลงนะคะ แล้วก็ลูกค้าไทยเองที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดระลอกสองนะคะ ส่งผลให้ตัว Margin หดลงนะคะ อยู่ที่เพียง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษพนักงานเข้ามาเหมือนไตรมาสก่อนนะคะ โดยทำให้ตัว เอส จี เอ็น เอ ลดลง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ แต่ขณะเดียวกันส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมของจาก บี เอช นะคะ ก็ลดลงด้วยนะคะ จากขายเงินลงทุนทั้งหมดไปแล้วในไตรมาสสี่นะคะ ทั้งนี้ก็อาจจะได้ชดเชยบ้างเล็กน้อยจากดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะคะ ทางฝ่ายมีแนวโน้มปรับประมาณการกำไรลงเล็กน้อยนะคะ เบื้องต้นลดคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะ โดยอยู่ระหว่างปรับใช้ราคาพื้นฐานปี หกห้า นะคะ ซึ่งจะแจ้งอีกครั้งหลัง Analyst Meeting วันที่ สิบสาม นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว อาร์ เจ เอช นะคะ ตัวนี้ก็กำไรดีกว่าคาดนะคะ หลักๆก็มาจากการปรับปรุงรายได้ประกันสังคมนะคะ จำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ส่งผลให้ตัวรายได้ค่ารักษานะคะ ปรับตัวดีขึ้น สิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาสสี่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้เป็นการเติบโตจากตัวรายได้ประกันสังคมที่เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รายได้ลูกค้าเงินสดที่เติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยแม้ว่าจำนวนคนไข้ โอ พี ดี จะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ พี ดี ปรับตัวลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าได้แรงหนุนจากการให้บริการตรวจโควิดนะคะ ซึ่งรับรู้เข้ามา สี่สิบหก ล้านบาทนะคะ ทำให้ตัว Margin ขยับเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะก็ บวกกับการคุม เอส จี เอ็น เอ ที่ดีต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ อาร์ เจ เอส ก็ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลด้วยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ ตังค์นะคะ เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ทางฝ่ายปรับประมาณการกำไรขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยคาดจะเติบโตอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ราคาพื้นฐานของปี หกห้า ให้ไว้ที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะ แนะนำทยอยซื้อค่ะ
ค่ะ ต่อที่ เอ ซี จี นะคะ วันนี้ก็ประกาศงบ หนึ่ง คิว หกสี่ นะคะ ที่ แปดจุดหก ล้านบาทนะคะ ลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ กำไรสุทธิที่ลดลง year on year อย่างมากนะคะ ก็เป็นผลจากการแพร่ระบาดโควิดนะคะ ที่กดดันภาพรวมเศรษฐกิจเต็มไตรมาสนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงของ หนึ่ง คิว หกสาม ที่เหตุการณ์เนี่ยเพิ่งถูกกระทบจริงจังเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ส่วนกำไรสุทธิที่ลดลง Q on Q ก็เป็นผลสืบเนื่องจากสถานการณ์ที่กล่าวข้างต้นนะคะ ที่ยังคงยืดเยื้อนะคะ รวมถึงบางพื้นที่ก็มีการกลับมาระบาดรอบใหม่นะคะ ทำให้ประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายนะคะ ก็กดดันรายได้การขายและให้บริการเนี่ยปรับตัวลดลง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ บวกกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการเตรียมเปิดดำเนินการ Auto Click สาขาแรกที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งก็เปิดดำเนินการแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ นะคะ ซึ่งก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของตัวพนักงานเอง แล้วก็รวมถึงการทำตลาดเพื่อประกาศเพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ แม้แผนธุรกิจของ เอ ซี จี นะคะจะเน้นไปธุรกิจทางด้านบริการมากขึ้นนะคะซึ่งก็จะเอื้อต่ออัตราทำกำไรที่ดีขึ้นนะคะแต่ด้วยสัดส่วนรายได้หลักนะคะที่ยังคงมาจากธุรกิจจำหน่ายรถยนต์ที่มีมาจิ้นต่ำอีกทั้งยังอ่อนไหวต่อสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งสวนทางกับราคาหุ้นนะคะที่มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะคะตั้งแต่ต้นปี year to date เนี่ยกว่า สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทางฝ่ายก็ลดคำแนะนำเป็นขายนะคะแล้วก็คงราคาพื้นฐานปี หกสี่ ที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ ต่อมาเป็นตัวของ เอส เอฟ นะคะถึงแม้จะรายงานกำไรสุทธิ หนึ่ง คิว หกสี่ นะคะบวกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะที่ สามร้อยเจ็ด ล้านนะคะซึ่งก็ รวมผลกำไรจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือ ไอ พี นะคะแล้วก็ดีกว่าที่เราคาดไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะแต่หากพิจารณาเฉพาะกำไรจากการดำเนินงานจะพบว่า เอส เอฟ เนี่ยรายงานกำไร หนึ่ง คิว หกสี่ ที่ หนึ่งร้อย ล้านนะคะแย่กว่าที่เราคาดไว้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านแล้วก็ปรับตัวลงจาก หนึ่ง คิว หกสาม ที่มีกำไร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านนะคะปัจจัยหลักที่กับกดดันผลดำเนินงานก็มาจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะที่ยืดเยื้อแล้วก็ซึ่งกระทบต่อ sentiment การจับจ่ายใช้สอยนะคะตลอดจนการให้ส่วนลดร้านค้าที่ยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็กดดันผลดำเนินงานในฝั่งของตัว เอส เอฟ นะคะที่ บริหาร Community Mall สิบเจ็ด แห่งเนี่ยขาดทุน เก้าจุดห้า ล้านนะคะเทียบกับ หนึ่ง คิว หกสาม ที่มีกำไร สิบหกจุดห้า นะคะหากแต่ถูกชดเชยทั้งหมดนะคะด้วยผลดำเนินงานของทางเมกะนะคะที่ทางด้าน เอส เอฟ ถือไว้ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่แม้จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะแต่น้อยกว่านะคะก็เลยยังสามารถรายงานกำไรไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านนะคะเทียบกับ หนึ่ง คิว หกสาม ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านค่ะ แม้กำไรจากการดำเนินงานนะคะคาดมีโอกาสชะลอลงนะคะจากสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ มีการปรับพื้นที่นะคะจังหวัดกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนะคะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทางด้าน เอส เอฟ เอ่อมีห้าง Community Mall อยู่นะคะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะแต่กำไรสุทธิเนี่ยค่ะลดลงไม่มากนะคะหลังมีกำไรจากการปรับมูลค่ายุติธรรมของ ไอ พี หนุนอยู่อย่างไรก็ดีนะคะด้วยส่วนต่างราคาที่จำกัดนะคะจากราคาพื้นฐานปี หกสี่ ที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์นะคะซึ่งก็รวมผลกระทบของตัวการปรับกำไร ไอ พี แล้วนะคะทางฝ่ายก็ปรับลดคำแนะนำจากเดิมนะคะซื้อเป็นถือค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำนะคะ เราก็มองว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะ แกว่งตัวออกข้างไปก่อนนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยการแกว่งตัวออกข้างเพื่อรอที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะก็ยังมองแนวโน้มหลักในทางขึ้นอยู่นะคะ โดยราคาทองคำเองเนี่ยขึ้นไปชนแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์แล้วก็มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะตรงนี้เนี่ยก็ยังยืนในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ได้นะคะหลังจากที่มีการย่อตัวลงมาเรามองว่า ความกังวลในเรื่องของการเร่งตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำในช่วงนี้อยู่นะคะพร้อมกับทิศทางการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในส่วนของตัวเลขการจ้างงานในฝั่งสหรัฐที่ออกมาล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งให้ภาพในเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อที่เด่นชัดมากขึ้นนะคะว่ามาจากมาตรการกระตุ้น จากทางด้านนายโจไบเดนนะคะมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของภาคแรงงานเองนะคะ โดยทั้งนี้เองเนี่ยล่าสุดนายโจไบเดนเนี่ยก็ออกมากระตุ้นให้นายจ้าง ในภาคเอกชนเนี่ยขึ้นค่าจ้างเพิ่มเติมนะคะรวมถึงเร่งให้ลูกจ้างของตนเนี่ยเข้าถึงวัคซีนโดยเร็วมากขึ้นนะคะตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าก็น่าจับตาดูกันต่อนะคะสำหรับในเรื่องของประเด็นอัตราเงินเฟ้อหลังจากที่เราเอ่อเคยให้ภาพไปนะคะในเรื่องของเอ่อ ten year break even inflation ที่เร่งตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้เองเนี่ยก็คือคืนวันพุธนะคะจะมีการรายงานตัวเลข ซี พี ไอ นะคะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐก็คาดการณ์ว่าจะออกมาในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นสำหรับตัวเลขเดือนเมษายนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเลยมองว่าถ้าตัวเลขเนี่ยออกมาตามที่คาดหรือว่ามากกว่าที่มีการคาดการณ์เนี่ยก็จะยิ่งเร่งแรงซื้อในส่วนของ ตัวทองคำนะคะในฐานะที่เป็น inflation hedge นะคะ ถึงแม้ว่าถ้ามาดูในส่วนของตัว bond yield สหรัฐเองนะคะก็มีการชะลอการปรับตัวลดลงต่อนะคะแล้วก็ dollar index เนี่ยมีดิดกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะหลังลงไปใกล้ระดับ เก้าสิบจุดนะคะก็เช้านี้เนี่ยขึ้นมาแถวระดับ เก้าสิบจุดสาม นะคะแต่ว่าทิศทางหลักเนี่ยเราก็ยังมองว่า แนวโน้มของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังอยู่ในทางอ่อนค่านะคะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะยังเป็นบวกกับราคาทองคำอยู่นะคะ ยังมองโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ดูเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อละกันนะคะว่าจะออกมายังไงแต่ว่าคืนนี้เองเนี่ยตัวเลขสำคัญที่จะประกาศออกมาในฝั่งสหรัฐก็คือตัวเลข ตำแหน่งงานที่เปิดรับนะคะก็ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของการเคลื่อนไหวของวันนี้ซึ่งเรามองว่าอาจจะไซด์เวย์ไปก่อนนะคะเพื่อรอความคืบหน้าของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ ในส่วนของตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง นะคะก็เป็นพรีเมียมในราคาสปอตอยู่ประมาณสองเหรียญนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะเราแนะนำให้ trading long นะคะเนื่องจากว่าราคาเนี่ยลงมานะคะแถวแถวระดับ หนึ่งพั แปดร้อยสามสิบ ยังไม่หลุดลงไปนะจะเป็นจังหวะให้เก็งกำไรในฝั่งรองเพื่อดีดกลับไปแถวระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หรือว่าคืนนี้อาจจะมีดีดไปชน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า อีกรอบหนึ่งได้เหมือนกัน แต่ว่าระหว่างวันน่ะเน้นเป็น trading long นะคะ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งแปดสามสอง ถึง หนึ่งแปดสี่สอง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ